ถึงกำลังจะอวสานแต่ละครที่แรงที่สุดบนหน้าจอนาทีนี้ อย่างเมียแต่งยังไม่มีทีท่าว่าความเข้มข้นจะลดระดับ ยิ่งสองวันสุดท้าย ยิ่งข้นคลัก ว่ากันว่าของหวานทุกชนิดบนโลกยังต้องยอมหลีกทางให้กับฉากสุดท้ายฉากนี้เลยล่ะค่ะ
เป็นชัยชนะที่คว้ามาด้วยความดีล้วนๆจริงๆค่ะ งานนี้นางเอกตัวอย่างอรุณประภัยมาเข้าฉากอวสานแบบสบายอารมณ์หลังปราบพายุสลาตานปรุงฉัตรที่ซัดครอบครัวมาตลอดทั้งเรื่องลงราบคาบ งานนี้ผู้จัดพี่นกจริยาพิถีพิถันเป็นพิเศษ พาสองสามีภรรยาในจอ Chompoo Araya กับโฬมพัชฏะไปผ่อนคลายอารมณ์กับฉากโรแมนติกสวยจัด ห่างไกลผู้คนริมทะเลตามสูตร โดยพี่นกตั้งใจอยากถ่ายทอดให้เห็นว่า ถ้าสามีภรรยามีความหนักแน่น และใช้สติแก้ปัญหาทุกอย่าง ครอบครัวก็จะสงบสุขและอบอุ่นตอนจบแบบนี้ หรือจะดูครอบครัวแอนโฟเน่ที่ขาเตียงแข็งโป๊ก เป็นตัวอย่างก็ได้ใช่ไหมคะอีอี
หวานเยิ้มนะคะ ค่ะ
หวานเยิ้มผมว่าเซต บรรยากาศได้สวยงามแล้วก็ริมทะเลแบบนี้ดูจากสีสันทางด้านหลัง แล้วก็การแต่งแบบว่าเป็นเรียบๆง่ายๆแต่ว่าดูน่ารัก แล้วก็จะดูว่าคู่นี้สุดท้ายหวานกันขนาดไหนก็ติดตามชมได้ในเมียแต่งครับผมชมในฝากไหมครับ
ค่ะก็สำหรับคนที่ติดตามมาตลอดนะคะ ก็ฝากฉากจบไว้ด้วยกันละกันนะคะ ก็มาดูว่า นะสุดท้ายความดีของผู้หญิงนะ จะเอาชนะใจคุณสามีได้หรือเปล่า
กว่าจะหวานหยดได้แบบนี้ยังมีเรื่องวุ่นๆให้เมียแต่งอรุณประภัยและเพลย์บอยกลับใจคุณคงไข่ได้ปวดสมองอีกเพียบ ไปเอาใจช่วยพวกเขาได้ในตอนอวสานวันจันทร์อังคารนี้หลังจบสีสันบันเทิงนะคะ